เอาแล้ว
จะเปิดขึ้นมาเปิดประตูลมตรงนี้กดแช่ไว้ยี่สิบวินับหนึ่งถึงยี่สิบ เพราะถ้าสี่สิบนานไป พอ แล้วก็ไต่กลับมา แต่เสร็จกลับมาปุ๊บเราจะพับผ้าครึ่งหนึ่งแค่เข่ามันได้ พับผ้าแค่เข่าเสร็จปั๊บจะจับขาลูกค้า ยกมาตั้งฉากนี้ แล้วเราก็เข้าไปนั่งในตัวลูกค้า เอาเสียบเข่าเข้าไปรองลูกค้า ขาลูกค้ากับหน้าแข้งแล้วก็เข่าอยู่เท่ากับขาเราที่เราเสียบขาเข้าไป เราไม่ได้ขยับเข้าหาตัวลูกค้าเอาแค่เข่าดันเข้าไป เพื่อที่จะรองเข่าเขาแล้วเรามาใช้ต้นแขนเราเปิดประตูลมที่เดิม เราจะเลื่อนลงมาก่อนจับปุ๊บเลื่อนผ้าลงมานิดนึงอ่ะชนแล้วกดเลย นับหนึ่งสี่สิบเหมือนกัน กดแช่ไว้ สี่สิบปกติต้องสี่สิบขั้นต่ำ ต่อไปก็วอร์มกลับมาเรื่อยๆ แล้วต้นแขนข้างที่ว่าเราปิดเปิดประตูลมเมื่อกี้ วอร์มจนถึงเข่า ใช้การวอร์มแบบนี้สองรอบ กลับมาเริ่มจากที่เดิมไป ต่อไปก็เป็นการนวดมาตรงน่องเส้นน่องคือเส้นไหนเส้นอยู่ข้างริมไหล่กระดูก เราจะกดไปปั๊บเราจะเจอกระดูกหลบมาข้างกระดูกนิดนึงเราจะเป็นการกดลงไปเฉยๆ <coughs> ตรง <coughs> ใช่ <coughs> กดมาเรื่อยๆสองรอบพร้อมกัน ถ้าเราแอนแขนไปอย่างนี้ หน้าแข้งเราจะโดนกระดูกหน้าแข้งเขา ต้นแขนเราจะเจ็บเห็นไหมแต่ถ้าเกิดเรายกศอกขึ้นตรงๆอ่ะ จะเอาแต่ศอกเดียวลงไปข้างกล้ามเนื้อจะไม่โดนหน้าแข้งเขาจะไม่มีการเจ็บ ท่าต่อไปคือการ โกยโกยเนาะโกยออกข้างนอก ใช้นิ้วโป้งเรา ตั้งปั๊บงัดออกไปอย่างนี้ตรงๆ ตั้งปั๊บงัดลงไป ออกไปตรงๆมือที่เหลือประคองไว้อย่าให้นิ้วเรา แฉลบออกไปข้างนอก แบบเดียวกันสองครั้งเสร็จแล้วพอมาตรงน่องให้เราใช้สองมือ โกยแบบเดียวกัน
ครูยกมือให้ดูหน่อยว่าเอามือชิดยังไง
ก็เหมือนกับข้างฝั่งนี้แต่ว่าใช้มือสองมือแทน การโกยใช้นิ้วโป้งดันเข้าไป แล้วก็โยกตัวใส่นิดนึง สองรอบเหมือนกันเสร็จปุ๊บ ท่าที่สามเราจะเป็นการยกขาลูกค้ายกผ้ามาปิดไว้เหมือนเดิม ยกขาลูกค้ามาใช้มือขวากดหลังเท้าเขากดลงไป ขาเขาจะแอนขึ้นมาอย่างนี้ พอขาเขาแอนขึ้นมาเราก็ใช้ศอกเรากดตามอะไรเนี่ย แนวขอบตะเข็บกางเกงด้านนอก กดดันเข้าหาตัวเอง เป็นการงัดศอกเข้าหาตัวเองอย่างนี้ ตั้งปั๊บ งัดเข้ามาเลย ทำแบบนี้สองรอบครับ ต่อไปจะเป็นการขาไว้ใช้ศอกอีกข้างหนึ่งกด ด้านนอกเส้นด้านนอกของหน้าแข้ง ถ้าเราไม่ถนัดตรงนี้เราก็สอดมือเข้าไป โกยได้ ถ้าเรากลัวว่าเราจะบกผ่อนแรงออกไป โกยไป พอเสร็จปั๊บมือจับไว้ที่เดิมตรงหน้าแข้งให้ตรงหลังเท้าแล้วกดไว้เส้นตรงนี้จะผุดขึ้นมาเราจะเป็นนวดท่าที่สี่คือการเอาต้นแขนกดลงไป ด้านต้นขาหน้าด้านหน้า มีท่าที่สี่ท่าเดียวที่เรานวดแค่ครึ่งขา เอาแค่ชนเข่า สองรอบเหมือนกัน เพราะทุกท่าหนึ่งสองสามคือจะตลอดยันข้อเท้าเลย อ่ะครบสี่ท่าท่าต่อไปจะเป็นการ ลุกตัวออกจากลูกค้า ตั้งเลขสี่ มือจับเข่า กดลงไป มืออีกข้างหนึ่งนวดตั้งแต่ขอบที่เรานวดเมื่อกี้ โน้มตัวลงไป
เออสามเป๊ะ
พอดีเลยสองครั้งครับ ท่าต่อไปคือการนวดน่องมันเอกลักษณ์การนวดคล้ายๆกับด้านหลังเมื่อกี้ แค่แต่ต่างกันนิดนึงคือด้านหน้ากับด้านหลัง ด้านหลังเราจะการพับเข่าลงแล้วก็ดัดใช่ไหม ด้านหน้าจะเป็นการตั้งเข่าตรงขึ้นมาแทน อย่างนี้แล้วก็เอาเข่าเราหนีบข้อเท้าลูกค้าไว้ ใช้มืออีกข้างหนึ่งดันให้ชนขาของลูกค้าอีกข้างหนึ่ง ให้เข่าด้านนี้ไปชนอีกข้างหนึ่ง ใช้มือนวดจากนี่มาถึงนี่ เป็นการนวดลงมา ช่วงนี้จะเป็นการยืดเส้นเอวเส้นสะโพก เคาะนิดนึง แล้วต่อไปก็เป็นการพับขาไก่คือท่านี้อยู่อย่างนี้แล้วท่าที่สามคือพับขาไก่ใช้มือ สอดข้อเท้าดันอย่างเดียวเลย อ่าจะเป็นขาไก่ทันที ใช้มือข้างเดิมนวดเพราะมือข้างที่เราจับเข่านี้จะไม่ไปไหนเลย จะอยู่ที่เดิมครบทุกท่า อ่าสองรอบเสร็จปั๊บ จับข้อเท้าเหมือนกันมือก็ยังจับเข่าอยู่เบี่ยงขาข้ามมาฝั่งนี้ ยกขาขึ้นมา ทาบกับขาลูกค้าไว้ ในมือข้างที่กดเข่าแล้วก็ดันเข่าลูกค้าให้ขาเขาตั้งฉากตรงๆใช้มือกด ถ้าไม่ทาบขาตรงๆเส้นตรงนี้จะไม่ผดขึ้นมาเส้นหลังเส้นด้านหลังก็จะไม่ตึง แล้วมันจะเป็นการกด ที่ว่า ถ้าไม่ตึงกดไม่โดน สองรอบเหมือนกัน อ่ะต่อไปก็เป็นการ จับไหล่ลูกค้า แล้วเราจะโยกลงไปหาเบาะ สองรอบ แล้วจะเป็นการยกขาลูกค้าขึ้นมาเอามือข้างที่เรานวดเมื่อกี้สอดใต้แขนขา คั้นน้ำส้มลงไป เขาเรียกว่าท่าคั้นน้ำส้มคือการกดลงไปเฉยๆ ปึ๊บ สองรอบแล้วก็มาตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ครั้งที่สาม ยกขาลูกค้าตั้งตรงก่อน ยกขาเราเข้ามา ตั้งขาลูกค้าบนขาเรา การจับข้อส้นเท้า ใช้ต้นแขนกดหลังฝ่าปลายเท้าก็ให้เอ็นมาเนี้ยมือนี้กดไว้เพื่อที่ให้ลูกค้าไม่ต้องยกเข่าขึ้นอย่างนี้ เป็นการบังคับก็กดมา คือให้ปลายเท้าโน้มลงมา อ่าเสร็จปั๊บ จบ ยกขาลง ฟึบเอาขาลูกค้าลงเสร็จปั๊บ มันก็เข่าขึ้นทันทีเลย ก็วอร์มปิด อ่าสองรอบแรกขึ้นนี่ปุ๊บมันก็ยกเรามือจับขาลูกค้าทันทีเลยนะ ใช้มือด้านนอก อันนี้คือมือด้านในเราจะนวดไม่ได้ ใช้มือด้านนอกของตัวลูกค้า ไม่จะอยู่ซ้ายอยู่ขวามันก็มีมือด้านนอกอยู่ข้างหนึ่ง นวดหน้าแข้งมา ฝนตก เสร็จแล้วเป็นการเคาะ จบท่า ต่อไปเป็นการอีกข้างหนึ่ง ทำแบบเดียวกัน ยกขาลูกค้าขึ้น ต่อไป จะเป็นการตั้งฉากเข่าตรงกับลูกค้าหน้าแข้งก็ตรงกับลูกค้า ขา ลูกค้าตั้งบนขาเราพอดี จะเป็นการสองขาซ้อนทับกันอย่างนี้แต่เป็นขาเรากับขาลูกค้า เปิดประตูลมเหมือนเดิม
อืมแป๊บเดียวก็เป็นชั่วโมงแล้วชั่วโมง
ใช่
นี่ก็ได้สิบนาทีแล้ว
เกินแล้วครับ
ข้างเนี้ยข้างเนี้ย
ทั้งหน้าทั้งหลังตอนนี้ก็ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วครึ่งชั่วโมงแล้ว
น่าจะได้ประมาณยี่สิบนาที
อันไหน ข้างละใช่ไหม
ยี่สิบนาที มาถึงตรงนี้สามสิบนาที
ข้างละสิบนาที เพราะถ้าเกิดด้านหน้าคือข้างละสิบนาทีพอดีแล้วก็จะไปมีการนวดแขนนวดหัวขึ้นไปอีกสิบนาทีครบครึ่งชั่วโมงพอดี
ก็ทำยังไงจะได้ชั่วโมงนึง
ชั่วโมงหนึ่งก็ด้านหลังขาข้างละสิบนาทีด้านหลังอีกสิบนาทีเป็นชั่วโมงหนึ่ง พอดี พอเราขึ้นหลัง สิบนาทีมาขาข้างละสิบนาที ครึ่งชั่วโมงแล้วด้านหลัง
ก็ได้สามสิบนาทีแล้ว
ใช่แล้วพอมาด้านหน้าขาข้างละสิบนาที ก็เป็นห้าสิบนาทีแขนกับหัวแล้วก็นะใช้เวลาประมาณสิบนาที
ห้าสิบนาที
มีเรื่องนี้ผมไป search ได้รีวิวโรงเรียนนวด อี พี หนึ่ง แต่ว่า
เป็น step การนวด
ใช่
ใน อี พี หนึ่ง ผมรีวิวเอาเรารีวิวโรงเรียนนวด แต่ไม่ได้คลิป
step การนวด step หนึ่ง
เอาสอง อี พี ทีหลังกับ อี พี หน้า
เออได้ ตรงเนี้ย
ครบสองท่า
ไม่อาจจะหลังเลย
บวกรวมกัน
ข้างเมื่อกี้อะไรนะตรงนี้ แต่ว่าด้านหน้านี้ได้ครบ ด้านหลังไม่ครบ
เหงื่อท่วมแล้วไม่ค่อยสบาย <coughs> เปิดหรือเปล่าแอร์ตอนนั้น
เปิดอยู่ค่ะ
ไม่ได้เปิด
คนเปิดพัดลมอ่ะ คนนวดคนนวดรู้สึกร้อน
ยามผ่านโรงเรียนมันเรียนแต่โรงเรียนมันงงไม่หมด
ฝนตกทำไมเราร้อนนะ
มันชื้น
ระบายอากาศบนพื้นถนนลงมาจากใต้ดิน
อากาศมันชื้น
อาจจะมีคลิปรอบนึง
นะ
ทำด้วย
ที่ไหน
ไม่ตกนะ
ทำอะไร คิดเหมือนเดิมเนี่ย
โอ้ยังไม่ไปหรือเปล่า
อ๋อ
เพราะว่าสมองเขาก็อยากให้มัน เป็นปีมันก็ไม่มีเยอะ
ของของพี่สองคนขึ้นเลยไม่ต้องนั่งคอย
ก็ขึ้นเลยตามเลย ตาม
ทำตาม
ต่อไปจะเป็นการเอาเข่าขึ้นนะนั่งนะเปลี่ยนท่า ใช้มือกันก่อน ของพี่สองวันจบต้องรีบเน้นเลยนะนะ เอาหลังให้ได้วันนี้พรุ่งนี้เอาหน้า วันมาเรียนบิน
ต้องเรียนบิน
ใช่
ต้องเรียนแบบบินบิน ข้างละสิบนาที
ใช่ประมาณสิบนาที
ขาซีกนี้สิบขาข้างนี้สิบ จริงๆขึ้นไม่คล่องมันเสียงเป๊ะๆๆเลย
โอ้
ตอนนี้ก็คือจังหวะรีบ
โอเค ถึงตังค์
จริงๆการนวดปกติคือจะเป็นครบสิบเผื่ออาจจะเกินสิบด้วยซ้ำ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อสองชั่วโมงเราก็ต้องบวกไป นาทีการโยกมัน
เราแค่การโยกเราจะช้ากว่าเดิม แล้วอย่างคือมันจะมีท่าเสริมเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมไปอีก อันนี้คือท่าเบสิกที่ต้องสอนทุกคน ท่าเสริมหมายถึงว่าบางคนอาจจะเป็นไวก็เสริมให้เข้าไปบางคนไม่อยากได้ก็มี มันก็แล้วแต่สภาพคนแต่ละคน
เอาเบื้องต้น
ถ้าคนนวดบ่อยๆเขาจะรู้เลยว่ามาชั่วโมงครึ่งนี้จะลืมใช่ไหม
ใช่
ถ้าสองชั่วโมงนี้มันอาจจะลืม
ไวไป แล้วก็สองชั่วโมงสองชั่วโมงนานไปแต่ชั่วโมงเดียวมันก็ไวไป
แล้วสติคงจะแบบพันกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
มันจะต่อเนื่องท่าแต่ละท่า ไม่มีแบบที่ว่านวดท่านี้นึกก่อนท่าไหนจะไปไหนต่อ อืมนั่น เคาะ หนึ่ง
มันนอนใกล้ๆมา อยู่ที่นี้ข้างล่าง
ร้อนน่ะนี่ ฝั่งนู้นไม่ร้อน อ่า ยกขามาปุ๊บตั้งขัดพอดี กับข้อเท้ารวมจบ
นี่คือท่าหน้า
ท่าหน้า
สอง มาสองวันทีพี่สองวันที่ว่าเขา คุณโฆษณากันอยู่ มันไม่มีคลิปใหม่ก็ยอมเลย
ยกมา นวดชั้นหน้าแข้งเหมือนกัน มือจับข้อเท้าเราต้องไม่ลืมจุดนี้ เพราะถ้าเกิดว่าเรากดนะหลังข้อเท้าวันนี้กระดูกที่อยู่หน้าแข้งตรงนี้เห็นไหมปกติจะอยู่นี่พอเรากดปั๊บจะอยู่บิดอยู่ข้างทันทีเราสามารถกดได้เต็มที่ ถ้าเราไม่บิดปั๊บกดไปจะเจอหน้ากระดูกหน้าแข้ง ต้องพลิกตัวเพื่อบิดกระดูกเขาออกมาให้อยู่อีกข้างหนึ่งเพื่อที่เราจะนวดได้ เคาะ จบ ด้านหน้า
คือได้หน้าหลังปุ๊บนวดได้เลย
ใช่ ขึ้นหน้าขึ้นหลังได้คือนวดได้ทั้ง ไอ้ข้อบาไหล่อะไรได้ทุกอย่างเพราะอยู่ในรวมในท่าไทยหมดแล้ว